สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ตอนนี้มีการสัมภาษณ์สดนะครับ การสัมภาษณ์สด เอฟ ซี แชร์กันไปแชร์กันไป มีการสัมภาษณ์สด
ก็คือครั้งแรกอ่ะพี่หนิงพูด
ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะฮะ
คือ เอ่อจริงๆอ่ะตรงที่ผมจัดสรรตรงนั้นเนี่ยมีมานานแล้ว แล้วทีนี้เนี่ยด้วยความเป้าหมายจริงๆใจใจผมก็คืออยากจะให้ YouTube นี่แหละอืมอยากจะ YouTube เผื่อใครอยากจะมีพื้นที่อยู่ใกล้หน้าองค์ปู่อะไรเงี้ยก็
อืม
อืม
เลยคิดไว้ไว้ประมาณนั้น
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยพี่แอนเขาก็เลยถามอยู่เรื่อยๆไง
อืม
อืมพี่แอนถามอยู่เรื่อยๆผมก็เลยแล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งจริงๆมันมีอยู่ครั้งหนึ่ง มันมีคลิปเหมือนพี่แอนเขาคงรู้สึกว่าเอ่อมีคนทำหัวข้อว่า
อืม อืม
ฉันก็อยู่ที่นี่เพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยเออเออเหมือนกับว่า
เออ ใช่ใช่
ตอบตอบคนไปผมก็เลยโอเคพี่แอนเหมือนตั้งใจอยู่ที่นี่จริงๆอะไรเงี้ยก็เลยได้เรียกพี่
จ้ะ ค่ะ
เอ่อคุยกับพี่แอนพี่แอนเอ่อผมก็จะมีล็อกลิงก์ให้พี่แอนนะอะไรประมาณเนี้ย
อืม
ดีใจมากเลยน้ำตาไหลเลย
อืม <laughs>
จริงน้ำตาไหลแบบ
ดีใจเนาะ แล้วก็ตอนนั้นที่คุยกันอ่ะก็คือไม่ได้เปิดนะ
<chuckles>
ก็ก็เงียบๆไปนะตอนนั้นนะ
อืม
อืม
เราก็เงียบๆไปไม่ได้
อืมใช่ใช่
พี่ก็พี่แอนก็ไม่ได้บอกใครว่าอยู่ตรงไหนเนาะตอนนั้นนะ
ไม่ไม่ได้บอกเพียงแต่ว่า
ย้ายหนึ่ง
เออเจ้าของที่เขาขายที่ให้แล้วนะอะไรเงี้ยเออเพราะ
อืม
อืม
ว่าเรากะว่าเรารอรอรอโฉนดเปิดเป็นสีแดงไงแต่พอดีลุงลุงไปเปิดก่อน
อืม
ตอนเช้าวันนั้น
<chuckles>
ลุงก็ก็พูดไลฟ์สดใช่ไหมล่ะ
เออว่า
ก็เออพี่แอนเขาก็ไม่ไปไหนหรอก
ค่ะ
เพราะเขาก็ซื้อที่กับพี่เหน่ง
อืม
ทีนี้เนี่ยก็เลยมีคนมาถามผมว่าเอ้า
อืม ใช่
อืม
พี่แอนซื้อที่พี่เหน่งจริงเหรออะไรเงี้ย
อืม
มัน
อืม
ผม
ก็เลยเป็นช็อตมาเนาะ
เออมันก็เลยเป็นความต่อเนื่อง
ค่ะ ต่อเนื่อง
ผสมผสานกันเข้าไปอ่ะ ในเมื่อเหตุการณ์มันก็ประจวบเหมาะทุกอย่างแล้ว ก็พูดแล้วกันว่าพี่แอนก็ซื้อที่ตรงนี้จริงๆอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะเปิดเลย
เปิดเลย
เปิดเลยค่ะ
แล้วก็ด้วยความเหตุผลของผมในคลิปนั่นแหละ
ค่ะ
เรื่องลูกเรื่องอะไรมันก็
อืม
รวมทุกอย่าง
อ่าบางทีเราก็ไม่อยากที่จะโยกย้ายเนาะเพราะว่ามันเหนื่อยนะ
อืม ใช่
เหนื่อย
เพราะว่าย้ายมาเจ็ดที่แล้วพี่หนิง
อ๋อ
คือย้ายตลอดคือ คือไม่เป็นหลักแหล่ง ไปทำที่ที่ตรงหนึ่งไปจังหวัดหนึ่ง ย้ายมาแล้วก็บางทีเราไม่มีเงินที่อย่างนี้เขาก็ไล่ไล่เราออกจากบ้านเช่าอ่ะ
อืม อืม
แล้วเราคิดว่าอนาคตต่อไปถ้าเราไม่มีบ้านอ่ะ ถ้าเราอยู่บ้านเช่าเขาจะไล่เราอย่างนี้ต่อไปอ่ะ
อืม
มันเคยเจอเหตุการณ์ตรงนั้นมา มันก็เลยทำให้แบบ
อืม ผมเขาผมคิดว่าผมมองภาพออกนะคือ
ใช่ค่ะ
พี่แอนจะย้ำเรื่องนี้ตลอดว่าคือไม่มีที่พอไม่มีที่เนี่ย ความอบอุ่นในใจของคนเนี่ยมันจะไม่มี
ใช่ใช่
ความอบอุ่นในใจจริงๆนะ
ใช่
ใช่
มันไม่มีเหมือนกับว่า
มันจะเคว้งคว้าง
มันมันลอยเลยล่ะมัน
มันจะเคว้งมันจะคว้างมันจะ
มันจะ
ลอย
ลอย
ไปเรื่อยๆเรื่อย
เรื่อยเรื่อยๆลอยๆไปแล้ว
อืม เหมือนเหมือนว่าวถูกลม
แล้วทีนี้พี่แอนก็มีลูกสองคน
ๆใช่
อืม
เมย์ก็บอกผมว่าพี่เน่ง เอ่อสงสารพี่แอนให้พี่แอนเถอะตรงนี้เนี่ย
อืม
ยังไม่มีใครมาอยู่ ก็ไม่เป็นไร เพราะว่า มีพี่แอนอยู่ปุ๊บผมต้องทำทางเลย
อืม
เพราะว่าให้เป็นตาบอดไม่ได้
อืม
ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะไม่เป็นไรหรอกก็ให้พี่แอนมาอยู่ก่อนแล้วกัน ก็ให้แกสบายใจของแกไปก่อน
อืม
ใจจะได้ไม่ต้องเคว้งคว้างไงอ่ะจริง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 ๆ
ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่
ผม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 คิดว่าผมพอรู้สึกได้ว่าคนเราพอไม่มีที่เนี่ยในใจเนี่ย
มันจะเป็นแบบไหนเนาะเออถูกต้อง
มันจะเคว้งจะคว้าง เนาะตอนนี้มีแล้ว
เพราะว่าเพราะว่าเรา เราเห็นเพื่อน ๆ เขามีบ้านมีอะไรเนาะ
อ่า
แล้วเราก็ เฮ้ย ไม่ได้นะ อะไรเงี้ย อืม ถึงแม้เราจะมีน้อย
อืม
เราก็ค่อย ๆ ทำไป
อืม
ค่อย ๆ เป็นค่อยไปไป อะไรเงี้ย
โอ้ไม่น้อยแล้วทีนี้
ค่ะ คุณเองก็เมตตาเนาะ นะ ใจดีนะกับน้องเมย์
เออ
แต่ผมก็บอกพี่แอนอย่างหนึ่งว่า
นะคะ ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยมันคงไม่ใช่ที่แบบว่าผืนผืนเดียวหรอก
ใช่ อืม
แต่มันเหมือนเป็นขวัญขวัญถุงตัวเอง
อืม
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
พอเรามีความมั่นคงในจิตใจอะไรเงี้ย
ใช่
แล้วลูกเราโตขึ้นต่อไปพี่แอนอาจจะมีที่ในเมืองที่ตรงนั้นตรงนี้เป็นหลายร้อย
อืม
หลายๆไร่ก็ได้ แต่ตรงนี้เนี่ย
โอ้สาธุค่ะ <chuckles>
<laughs> แต่ตรงนี้เนี่ยคือมันจุดเริ่มต้นไง
อืม
ค่ะ
อ่าแค่หนึ่งงานเนี่ยเอาสบายใจก่อน
อืม
อืม
ฉันฉันมีจุดละอะไรเงี้ย พอต่อไปเนี่ยพี่แอน
มีที่ตั้งแล้ว
ใช่ พอต่อไปเนี่ยลูกลูกพี่แอนโตขึ้นมาทำงงทำงานเขาก็อาจจะมีตึกรามบ้านช่องในในเมืองอะไรก็ได้
ใช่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 
ครับ
อืม
อืม
จริง
ใน
จริง
อนาคตเนาะ
อนาคต
เนาะ
อะฮะ
ไม่
อืม
ค่ะ
แน่ไม่แน่
ก็จะประมาณนี้โอเคนะครับ
อาประมาณนี้นะคะทุกคน ค่ะ ค่ะ
จ้า
ค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ก็มา
อ่าก็
ค่ะขอบคุณคุณเหน่ง
แจ้ง
คลิปนี้ก็
ค่ะขอบคุณค่ะ
แค่นี้ค่ะ
แอนก็ใครจะรู้ว่าต่อไปแอนจะได้เป็น
อา สรุปนะคะสรุปก็วันนี้คือ
มัน
ถือว่า
เศรษฐีก็
มาแจ้งข่าว
ชัดเจนนะ
ไม่รู้
มาแจ้งข่าวพี่เหน่ง
ข่าวดีนะครับ
ด้วยส่วนหนึ่ง
อืม
สองข่าวเลยนะครับ
อ่าเอ็มเพิ่งมา
ครับก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับพอดีว่ามาแจ้งข่าวเพื่อนๆ
ครับ
YouTube ว่า
ครับ
อ่าเมื่อวานเนี่ยเราเรา ดูดอ่าสูบสูบน้ำออก
ครับ
อืม
แล้วทีนี้เนี่ยมันต้องมีการก็คือทำพื้นที่ ก็เลยแจ้งอ่าคนที่ทำมาแล้วล่ะ น่าจะมาอีกวันสองวัน
นี่ค่ะ ก็เป็นข่าวดีนะคะวันนี้
ประมาณนี้
ก็เร็วอยู่นะคะนะ
นะก็ขอบคุณเอฟ
ครับผม
ซี ทุกท่านนะคะฝากชมคลิป
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะ
อีก
ด้วยนะคะ
คะ
ประมาณ
สวัสดี
ฝาก
วันสอง
ประมาณ
กดไลค์กด
วันนะ
ประมาณวันสองวัน
แชร์กดกระดิ่งกดติดตามขอบคุณค่ะ
โอ้ก็ พี่หนึ่งครับแอดแอนนะฮะก็มาแจ้งข่าว
อืม
การ
เดินไปดูดิ
ทำ ทำถนนให้พี่เนี่ย
ทำถนน
อืม
ก็เดี๋ยวบ้านสวนผักขึ้นไป
นี่นะฮะ ก็ยินดีนะครับ ยินดีกับแอดแอนนะครับผม ก็พูดทั้งน้ำตานะเมื่อกี้นี่นะฮะ ถนนก็จะเป็นเส้นฟางสีแดงนี้นะฮะ
อันนี้ชื่ออะไรเนี่ย
ถนนก็จะเป็นเส้นฟางสีแดงนี้นะครับทำไป ก็เดี๋ยวรออัปเดตนะครับรออัปเดตเรื่อยๆนะ ว่าจะออกมาในรูปแบบไหนนะฮะ อืมเมื่อคืนวานก็สูบปลากันไป สูบปลากันไปนะครับ อืมอัปเดตนะอันนี้ก็เป็นล็อกนะเป็นล็อก เป็นล็อกเป็นล็อกที่พี่หนึ่งแบ่งไว้นะครับ เก้าล็อกเนาะแนวนี้จะเป็นเก้าล็อก หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เป็นเก้าล็อกใช่ไหมพี่ตรงนี้
ใช่เก้าล็อกสิบล็อก
อืมเก้าสิบล็อกนะฮะ ก็เดี๋ยวตัดถนนไปก็จะชัดเจนขึ้นอีกนะครับ
เจนขึ้นไปดูต้นโมกข้างในข้างใน เดี๋ยวเขาจะทำต้นโมก
อ๋อ แนวที่ขุดไว้เหรอพี่
ใช่ใช่
อืม แนวต้นโมงนะครับเชือกฟางเมื่อเช้านะที่เราไปดูแล้ว ช่างเดี๋ยวทีมช่างมานะ ทีมช่างทีมปลูกทีมปลูกทีมปลูก ก็จะเข้าดำเนินการเลยนะครับ แอดรอมนะครับแอดรอม รอมมาดีครับ อ่าเมื่อคืนครับพี่ โอ้โหเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะฮะตรงนี้ เดี๋ยวเห็นป้าว่าจะมีโครงการครับหลายอย่างเดี๋ยวรอดูแล้วกัน รอดูรอดูรอดู <laughs> โอ้ ตรงนั้นก็น่าจะ ขายที่เหมือนกันนะครับผม เริ่มเคลียร์ลิงพื้นที่แล้ว เนาะ ครับก็ทางนู้นก็น่าจะ ทำให้มันโล่งนะแล้วก็จะปักป้ายขายแน่นอนนะฮะคอยดูนะไม่เชื่อนะฮะคอยดู เขาเริ่มเคลียร์พื้นที่แล้ว พื้นที่ตรงนี้ก็จะเจริญนะเจริญแน่นอนนะครับก็จะขายไปเป็นแนวยาวไป ฝั่งนี้ก็จะยาวไปนะครับ ฝั่งตรงข้ามอีกนะครับโอ้โห ไม่อยากจะคิดภาพเลยนะครับ ก็ เมื่อต้นคลิปนะครับก็ยินดีกับแอดแอนนะครับก็ได้ซื้อที่พี่เหน่งไปหนึ่งงานนะครับ ก็เป็นความฝันอันสูงสุดของหลายๆคนนะครับการที่มีที่นะครับการที่มีที่เป็นของตัวเองนะครับ ไว้ปลูกบ้าน ทำ นู่นนี่นั่นได้หลายอย่างนะครับทำเกษตรกรเกษตรกรได้นะครับตามใจชอบเลยเพราะว่าเป็นที่ของเราเองนะครับก็ยินดี กับแอดแอนนะครับแล้วก็ยินดีกับพี่เหน่งนะพี่เหน่งก็ใจดีนะครับ แบ่งขายให้หนึ่งล็อกนะก็รออัปเดตนะว่าพื้นที่ตรงนั้นจะ พัฒนาต่อไปอย่างไรนะฮะรอติดตามเนาะเบื้องต้นก็เดี๋ยวตัดถนนเข้าไปนะครับตรงฟางสีแดงนะครับ สวัสดีครับ